สวัสดีครับผมครับสวัสดีFC ทั้ง 93 คนนะครับ ก็วันนี้ ศุกร์นี้นะครับศุกร์นี้ ก็จะออกฤดูกาลสันตอกนะครับ ก็ทีมงานช่างชัยนะครับ จะมาหานะครับ ศุกร์นี้ครับเจอกัน ทีมงานช่างชัยก็จะมาเจอกับทีมงานพรานกบนะครับ ของทีมงานพรานกบจะมี2คนนะครับกับพรานเพิ่มนะครับ ก็ให้พรานเพิ่มหาหมายไว้ให้อยู่นะครับ แล้วก็ หมายก็น่าจะเยอะอยู่แต่หนูก็น่าจะมีนะครับ น่าจะ มีแหละไม่ใช่น่ามีหรอกมาก็ไม่พลาดแล้วครับ ก็ ติดตามนะครับ ติดตามดูกันว่าจะเป็นงานผลงานจะเป็นยังไง ก็ ทีมงานช่างชัยก็จะมี ช่างหนุ่มป่าซางนะครับ พรานเต่าต้วมเตี้ยมนะครับ แต่จะมีคนมาเสริมทัพช่างชัยอีกหรือเปล่าไม่รู้ก็จะมีช่างชัยด้วย1คนครับหัวหน้าทีมนะครับนำทีม เจอกันครับศุกร์นี้เจอกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูหมายที่ผมถ่ายรูปมาให้ดูนะครับ ก็ พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ เป็นน้องแกน้อง ทีมงานถ่ายส่งมาให้นะครับ พรานเพิ่มนะครับ ไปครับผมไปดูไปชมกัน ผมก็ เป็นตัวอย่างคร่าวๆหมายนะครับ หมายคร่าวๆที่น้อง ทีมงานเขาดูไว้นะครับ ให้ก็ พรานกบเองไม่ได้ไปดูหรอกครับ พอดีงานยุ่งครับผมครับพระครู ก็เดี๋ยววันศุกร์นี้เจอกันครับ ก็เป็นวิธีการหาหนูนะครับ เป็น หากินตามภาษาชาวบ้านครับผม เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความรุนแรงอะไรนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ก็ควรที่จะมีพ่อแม่มาดูด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้อาวุธใช้ปืนผายิงหนูก็ดูรุนแรงไปหน่อยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อจะมีคลิปดีๆ ลงให้ได้ดูกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามสำหรับ 93 คนนะครับ ขอบคุณครับ ไปรอดูผลงานวันศุกร์นะครับ วันเสาร์เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ จะรายงานผลให้ดูว่าทีมงานช่างชัยกับทีมงานพรานกบใครจะเป็นแชมป์นะครับผม สวัสดีครับ